คะขออนุญาตก่อนที่จะน้องหลิวขึ้นมาขออนุญาตใช้สิทธิ์โดนพาดพิงได้ไหมคะ
โอเคเชิญเลยครับเบล
ค่ะก็คือก่อนอื่นอนุโมทนาหน่องนะคะคือจริงๆเนี่ยเรื่องนี้เราคุยกันเรื่องผีแบบมีอยู่3คนนะคะมีเบลหน่องแล้วก็เต้ที่พี่ตุลเคยบอกว่าถ้าเราคุยครั้งไหนพูดคุยครั้งไหนแล้วเรารู้สึกว่าใจอบอุ่นขึ้นมาเนี่ยอันนั้นน่ะคือมันเป็นบุญอันนี้ค่ะเป็นหนึ่งในการสนทนาที่เรารู้สึกว่าแบบเราคุยกันแล้วมันมีความอบอุ่นในใจเกิดขึ้นนะขณะที่คุยกันจริงๆเลยคืออยากจะขอ
คือความสว่างที่เป็นกุศลเนี่ยมันมีพลังและพอเราสัมผัสได้นะมันก็เกิดขึ้นในตัวเราเต็มๆนะแล้วก็พอไอ้บุคคลแวดล้อมที่สนทนาอยู่ด้วยมีความสว่างขึ้นมาเนี่ยยังทำรายการอย่างเงี้ยก็รู้สึกได้ว่า มีความสว่างเกิดขึ้น ต่อให้แค่ 2-3 คนเนี่ยมันก็คุ้มแล้วนะที่เราได้คุยกันครับเชิญต่อครับเบล
ค่ะก็อยากจะขยายความนิดนึงคือจริงๆเนี่ยตอนนั้นเราคุยกันเรื่องผีจาก status พี่ตุลเนี่ยค่ะคือน้องกับเต้เขาก็มาบอกว่าเขาแบบกลัวผีอะไรแบบเนี้ยค่ะส่วนเบลเองเนี่ยจริงๆตั้งแต่เมื่อก่อนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่ได้เป็นคนที่กลัวผีหรือว่าไม่ได้กลัวเท่าไหร่ จนกระทั่งมีมาวันหนึ่งเนี่ย <laughs> เริ่มมืดเริ่มเข้าเรื่องผีกระทั่งมีวันหนึ่งเนี่ยนอนๆอยู่อะค่ะก็รู้สึกว่ามันแบบหนาววูบขึ้นมาแล้วก็เหมือนมีอะไรมากดดันอะไรแบบนี้ค่ะตอนนั้นจำได้ว่าพยายามที่จะสวดมนต์แม้กระทั่งแบบอิติปิโสเนี่ยก็นึกไม่ออกแล้วค่ะว่าสวดยังไงไปไม่เป็นก็ได้แต่แบบนะโมตัสสะนะโมตัสสะแค่นี้ค่ะแล้วก็นึกถึงภาพ หลวงพ่อก็แบบบอกว่าหลวงพ่อตอนนั้นเป็นหลวงพ่อจรัญหลวงพ่อจรัญช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าได้ยินเสียงแบบมีเสียงผู้ชายมาแล้วก็บอกว่าอย่าไปรบกวนเขา แล้วเสร็จแล้วก็ ความกลัวความอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หายไปทีนี้พอวันรุ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะสกายคุยกับเพื่อนสกายอยู่ดีๆเนี่ยนะคะ <laughs> ก็มีเสียงแบบพระสวดอะค่ะดังขึ้นมาจากในคอมพิวเตอร์ค่ะแบบ เหมือนกับพระทำวัดอะค่ะสวดดังลั่นเลยอะค่ะก็ตกใจมากที่บอกว่าไม่กลัวผีเนี่ยนะคะก็ตกใจมากรีบปิดคอมแล้วก็แบบวิ่งจูดออกจากบ้านแบบตอนนั้นจำได้ว่าไปบริจาคโลหิตแล้วก็ทำบุญให้เขาอะค่ะเสร็จแล้วก็เลยเหมือนกับตั้งสติได้ว่าจริงๆแล้วเราแบบมีความกลัวอยู่เยอะมากกว่าที่เราคิด ทีนี้เหตุการณ์ก็ผ่านไปอีกนานนะคะจนกระทั่งมีครั้งหนึ่งเนี่ย เข้าไปในห้องห้องหนึ่งอยู่คนเดียวแล้วก็เหมือนได้ยินเสียงแบบแปลกๆคือจริงๆเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่ามันเป็นคิดไปเองหรือว่าเป็นเสียงผีหรือว่าไม่ใช่แต่ว่าก็จำได้ว่าโอเค เรามีแบบบทเรียนแล้วเราก็เลยตั้งสติแล้วก็เดินเข้าไปในห้องนั้นนะคะคือรู้สึกว่าเวลาเรากลัวอะไรเนี่ยเราต้องเผชิญหน้ากับความกลัวก็เลยเดินเข้าไปในห้องนั้นแล้วก็ นั่งสมาธิค่ะทั้งที่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่นั่งสมาธิแล้วก็จะแผ่เมตตาอะไรให้ใครได้เนี่ยแต่ก็คือเข้าไปด้วยความที่รู้สึกว่า
อืมอืม อืม
เราจะเผชิญหน้ากับเขาแล้วเราก็ไม่ได้แบบหวังร้ายกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าไปนั่งสมาธิแล้วก็แบบคิดแค่ในใจว่าเนี่ยนะแบบก็เริ่มมีความสงบมีความเหมือนกับมีความอบอุ่นใจกับตัวเองว่าเราคิดดีเราไม่ได้คิดร้ายกับใครแล้วเราก็มั่นใจว่าไม่น่าจะมีใครมาคิดร้ายกับเราแบบนี้ค่ะ ก็เลยแบบขอให้ความอบอุ่นในใจที่เรารู้สึกอันเนี้ยได้กับสิ่งที่อยู่รอบๆเราไม่ว่าจะมีหรือไม่มีก็ตามเนี่ยค่ะให้เขาได้รับด้วยแล้วเสร็จแล้วไอ้ความรู้สึกแบบกลัวแล้วก็หรือเสียงแบบนั้นนะคะมันก็หายไปแล้วเราก็รู้สึกว่าต่อให้จะต้องได้ยินเสียงอะไรแปลกๆแบบนี้ค่ะเราก็ไม่กลัวก็เลยเล่าให้กับหน่องแล้วก็ให้กับเต้ฟังอะค่ะเสร็จแล้วพี่ตุล <laughs> มันแบบแปลกมากเลยคืนนั้นนะคะคืนไอ้ฝันเนี้ยก็เอาอีกแล้วค่ะมันเหมือนมีความรู้สึกแบบเย็นๆกดดันกดดันทั้งที่ไม่ได้เปิดแอร์แล้วก็ยังห่มผ้าอยู่ด้วยซ้ำไปอะค่ะ ก็แบบโอเคในฝันเนี่ยนะคะก็คือรู้สึกว่าโอเคต้องตั้งสติ แล้วเราก็เลยตั้งสติแล้วในตัวเองก็คือคิดอย่างนี้เลยค่ะว่าเราเนี่ยนอนอยู่ในอิริยาบถท่าไหนพอมีสติอยู่ในความฝันแบบนั้นนะคะความรู้สึกกลัวแล้วก็ความรู้สึกกดเกิดขึ้นจริงแล้วพอเรามีสติมาอยู่กับตัวจริงๆเนี่ยแม้กระทั่งในฝันเนี่ยมันก็สามารถที่จะเอาชนะความกลัวตรงนั้นไปได้ค่ะ
เนี่ยเป็นประโยชน์มากเลยคือ บอกไว้เลยนะอันเนี้ย พอ ขออนุญาตพูดอย่างนี้ก็แล้วกันว่าอย่างคนที่ทำบุญกับบุรณพุทธบ่อยๆอ่ะ ชอบมา feedback นะว่าเอ้ย ช่วงนี้รู้สึก มันรู้สึกดีจังเลยมันมีความสุขมากเลยเบิกบานมากเลยแต่ทำไมมัน บางทีอ่ะบางคนเนี่ยบอก ทำบุญมาเยอะๆทำไมเจอผีอะไรแบบเนี้ยนะ ก็ คุณไม่รู้ตัวว่า พอ คนที่เขาตายไปแล้วเนี่ยนะแล้วเขาอยู่ในสภาพที่มองย้อนกลับมาเนี่ยเขาเห็นอะไรมากกว่า พวกเราเนี่ยเยอะนะ พวกเราเนี่ยคือมันมืดบอดกันคนละด้านน่ะ ของเขาเนี่ยเห็นแล้วว่าอะไรคือบุญอะไรคือบาป แล้วรู้ด้วยว่าใครเนี่ยทำบุญเยอะ รวยกำลังรวยนะไม่ใช่รวยสตางค์แต่รวยความสว่าง พอที่จะเป็นหลุมขาวให้เขาเนี่ยเข้ามาพึ่งพาอาศัย นี่บางทีก็มาแบบทะเลอะทะล่าเขาก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองเนี่ยนะพกพาเอาความหนาวเย็น อันเป็นสภาพแท้จริงในภพแบบของเขาเนี่ย มากระทบใจของเรายังไงรู้แต่ว่าจะทะเลอะทะล่าเข้ามาแบบด้วยอาการกระหืดกระหอบอ่ะอยากขอที่พึ่งนะ นี่มันก็ขึ้นอยู่กับสองปัจจัยคือว่า ตัวเขาเองมีบุญพอที่จะมารับแสงสว่างไปฟรีๆหรือเปล่าส่วนใหญ่จะไม่มีนะ มันคล้ายๆมีแรงกั้นมันมีแรงห้ามมันมีกำแพงอะไรบางอย่างที่เขาขอไม่ได้ขอรับส่วนในตรงนี้ไม่ได้รู้ว่าบ่อน้ำอยู่ตรงนี้แต่เข้าไปไม่ได้ไปกินไม่ได้ นะ ส่วนยังไม่ได้มีตาทิพย์ยังไม่ได้รู้เห็นภพภูมิเพราะฉะนั้นคงไม่ได้มีบุญมาก แต่เนี่ย อันนี้ขออนุญาตพูดอย่างนี้นะอย่างบางคนเนี่ยที่มา feedback เนี่ย คือบอกว่า จริงๆทำบุญกับบุรณพุทธเนี่ยขอบอกตรงๆนะ ว่า ทำเพราะอยากจะทำจริงๆแต่ว่ายังรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนาตัวเองอยู่เนี่ยได้ทำได้น้อยอ่ะหลักสิบหลักอะไรเนี่ยเฮ้ยแต่มันมีทำไมเจอผีนะไปสงสัยนะ เอาอย่างนี้คือมองอย่างนี้ก็แล้วกันว่าคุณรวยแล้ว รวยความสว่างนะและรวยจนกระทั่งมีขอทานเนี่ยมาขอส่วนแบ่งด้วยความอยากจะได้ นะความสว่างจากคุณไปบ้าง แทนที่คุณจะกลัวแทนที่คุณจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมทำบุญมากๆแล้วเจอผีนะ ให้มองอย่างนี้ว่า แค่คุณ มีความ รู้สึกที่ดีนะว่าเราจะได้ช่วยคนที่ยากจนกว่าที่เขากำลังอัตคัดแสง นะให้ได้มีแสงให้ได้มีความสว่างให้ได้มีความชุ่มชื่นใจขึ้นมาบ้าง นะคุณแค่คิดว่าถ้าหนาวเยือกอะไรขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยหรือว่าเจอผีจะๆเลยเนี่ยแทนที่จะกลัวนะ ลองนึกถึงบุญกุศลที่เกิดขึ้นแล้วในจิตของคุณเนี่ยไอ้ความสุขความสว่างความเบิกบานที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจะทำมากทำน้อยเนี่ยมันไม่ใช่ตัววัดเลยนะมันตัววัดตรงที่ว่าคุณรู้สึกมีความสุขมีความสว่างมากขึ้นเนี่ยมีความรู้สึกชื่นใจมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเอาแค่นั้นเนี่ยนะไป ยกให้เขานะเหมือนเทียนต่อเทียนนะคุณไม่ได้เสียบุญไปไหนนะแต่ว่าคุณเอาบุญนะไปต่อให้เขาตรงเนี้ยเขาจะได้รับเพราะว่าอย่างที่ผมบอก ถ้าอยู่ๆเขาทะเลอะทะล่าเข้ามาเฉยๆเนี่ย เขาจะรู้สึกเหมือนอะไร มีกำแพงกั้นแต่ถ้าคุณบอกว่า ขอบุญนี้ขอกุศลนี้เนี่ยจงได้แก่ผู้ที่รอคอยอยู่ ผู้ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยนะจะอดีตก็ตามจะอนาคตก็ตามหรือปัจจุบันที่กำลังเป็นอยู่นี้ก็ตามเนี่ย ขอให้บุญที่เราทำเนี่ยจงได้แก่ คนที่มาขอคนที่มาอยากได้ความสว่าง จากคุณนะแค่นี้เนี่ย ความรู้สึกดีๆมันเกิดขึ้นแล้วในฐานะของผู้ให้ และฐานะของผู้ให้เนี่ยที่อยู่เหนือกว่าจะทำให้คุณไม่กลัวพวกเขา ตรงข้ามจะรู้สึกสงสารอยากช่วย นะ คือไม่ใช่ว่า คุณคิดแค่นี้แล้วเขาจะมาปรากฏตัวให้เห็นเยอะๆเยอะๆอะไรแบบนี้แล้วเกิดความกลัวไม่ใช่นะถ้าหากมีเหตุปัจจัยที่คุณจะต้องเห็นคุณจะเห็นนะว่าคุณสามารถยกระดับ จากไอ้ขอทานเนี่ยที่มันตัวมอมแมมเนี่ยนะให้กลายเป็น คนที่ลืมตาอ้าปากมีเสื้อผ้ามีเนื้อหนังมังสามีความสว่างเกิดขึ้นนะอย่างมนุษย์เนี่ยพอเห็นอะไรสว่างสว่างหน่อยมักจะนึกว่าเป็นเทวดาบางทีไม่ใช่นะบางทีเนี่ย เป็นขอทานนั่นแหละอยู่ในภพของขอทานขอทานแสงสว่าง นะ แล้วเขาได้ดิบได้ดีขึ้นมา จากคุณนั่นแหละ ที่คุณนึกว่าตัวเองจิ๊บจิ๊บจ้อยจ้อยไม่ได้มีดีอะไรไม่ได้มีตาทิพย์ไม่ได้สามารถเห็นอะไรได้เนี่ยนะแต่คุณมีความสามารถที่จะบำเพ็ญบุญได้ในแบบที่เขาทำไม่ได้ ตรงนี้เนี่ยที่จะทำให้เกิดความเข้าใจ แล้วก็เกิดความสงสาร เกิดความรู้สึกอยากช่วยเปลี่ยนจากความกลัวให้เป็นความอยากช่วย นะในที่มีความเต็มดวงขึ้นมา มีความรู้สึกว่า ให้คนอื่นนะหายทุกข์ได้ โดยที่ไม่ต้องออกแรงมากเหมือนอยู่ในโลกมนุษย์อยู่ในโลกมนุษย์ช่วยมนุษย์ด้วยกันเนี่ยบางทีนะโอ้ยเหนื่อยบางทีหลายเดือนบางทีหลายปีกว่าจะช่วยได้แต่กับภพภูมิเบื้องล่างเนี่ยถ้ามันคลิกกันจริงๆแล้วเขา อยากขอความช่วยเหลืออยู่ก่อนเนี่ย บางทีแค่ทำใจของคุณให้มันแผ่ออกไปให้มันมีความสว่างเต็มให้มันไม่กลัวเนี่ยนะ เพียงแค่นั้น ช่วยให้ เขา สบายขึ้น เรื่อยๆได้คือมันไม่มีหรอกนะอย่าไปเชื่อว่าอุทิศส่วนกุศลทีเดียวเนี่ยจะเลื่อนชั้นเลื่อนภูมิไปเป็นเทวดาเลยนั่นมันเป็นภาพลวงตามากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งเขาสามารถ ที่จะนึกถึงบุญนึกถึงกุศลของตัวเองแต่หนหลังได้แล้วเอาบุญกุศลนั้นมาใช้ประโยชน์ได้นะ โอเค น้องเหลียวยังอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่ค่ะ
โอเคเชิญเลยครับ
สวัส ค่ะสวัสดีค่ะคือพอฟังเรื่องผีแล้วก็รู้สึกเพลินนะคะเพราะว่า หลิวก็เป็นหนึ่งในผู้ที่กลัวผีมากนะคะ <laughs>
ทุกคนแหละมาคุยเรื่องผีเนี่ยมันสนุกเพราะคุยเรื่องที่เรามองไม่เห็นแต่เรารู้สึกได้สัมผัสได้
แต่ว่า ค่ะ
นะ
เมื่อกี้ฟังเพลินเลยค่ะแล้วก็เลยนึกถึงตัวเองว่าจริงๆตอนแรกคือเหมือนพี่เบลเลยว่า คือรู้สึกว่าเราอ่ะไม่กลัวผีนะแต่พอเอาเข้าจริงๆอ่ะเออกลัว กลัวมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมาเจริญสติแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเรารู้วิธีการแก้ไขเวลาสมมติเราฝันเห็นผีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราตกใจตื่นขึ้นมาเราก็จะแบบว่าเอ๊ะ ฉันหายใจเข้าหรือหายใจออกอยู่นะตรงไหนขาตรงไหนแขนฉันนอนท่าไหนอยู่อะไรแบบเนี้ยมันก็จะทำให้ ความกลัวเรา ลดลงไปได้เวลาหรือฝันเห็นผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบมี
อันนี้ขอแทรกนิดนึงไอเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่สติเนี่ยมันมาแทนที่ความกลัวนะ
อืม ค่ะ
แม้กระทั่งว่าสติรู้อยู่ว่าขณะนี้เกิดความกลัวนั่นก็เรียกว่าเป็นกุศลแล้วเป็นกุศลธรรมเป็นภาวะของกุศลที่มันมา แทนที่แทนพื้นที่ความกลัวนะโอเคเชิญต่อครับ
ค่ะ แล้วมันตลกมากเลยค่ะคุณDungtrinAnswer คือครั้งล่าสุดเนี่ยที่หลิวฝันเห็นผีเนี่ยแล้วหลิวตกใจตื่นขึ้นมาตอนตี 3แล้วพอแบบนึกถึงลมหายใจนึกถึงท่าทางการนอนนึกถึงแขนขาอะไรเราเสร็จเรียบร้อยแล้วพอมันหายกลัวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยหลิวก็แบบ ลุกจากที่นอนแล้วก็มานั่ง จดว่าเอ๊ะเมื่อกี้ฉันฝันอะไรเล่าเป็นเรื่องเป็นราวเมื่อกี้ฉันเจออะไรคนนั้นเขาพูดกับฉันว่าอะไรนะคือยังมีอารมณ์มานั่งจดว่า
อืม อืม
เออฉันฝันอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็กลับไปนอนต่อคือมันก็แปลกเหมือนกัน จากสมัยก่อนอย่างเงี้ยหรือจะต้องแบบ เฮ้ยพระอยู่ไหนพระอยู่ไหนไปล้างหน้าก่อนล้างตาก่อนเพราะว่าแม่สอนไว้ว่าถ้าฝันเห็นผีให้ไปล้างหน้านะจะได้ฝันดีอะไรแบบเนี้ยค่ะคือมันก็พฤติกรรมมันเปลี่ยนไปหลังจากที่แบบ ได้ลองเจริญสติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ถามเรื่องผีนะคะคือว่า
ดีดีเนี่ยเป็นประโยชน์กับคนที่เจอแบบน้องหลิวด้วยนะ